สบายดีทุกคนเมื่อนี้ก็เลยมาเที่ยวที่พระธาตุดวงเวียงจันทร์บุญหอดจอดเทิงเนะะเาะก็เลยไหลมาเที่ยวอีกคขังหนึ่งกับหูซสึกดีใจที่ไหลมาอีกครั้งที่สองของการเที่ยวลหลายๆคนกับซี่คยหูจักแล้วก็เคอยไหลมาบาสถานทีน่นี้คือ,อยังเพื่อนเอินมาอย่างเนาะนี่คือพระธาตุลวงเวียงจันทร์อีกประมาณเดือนจีสองเนาะทุกคนเพื่อนกาชิไ้เฮ็ดบุญ ประจำปีหรื่ว่าบุญประเพณนี้ประธานหลวงเบียงจันเนาะผู้ไรอยากมากับมาอะไรเนาะเชิญมาอะไรเร้อเมื่อนี่กับที่าคุนหลายแห่งเลยมีต่างศาสตร์แน่คนไทยแน่คนลาวเน่เนาะบอกเลยว่ามาที่ประเทศลาวมาเบียงจันนี่มีแต่สิ่งงามๆเลยทุกคนสําหรับไพ่ที่ท่านเคยมาก็อยากให้ลองมาเบ่งเนาะทุกคนอีกประมาณเดือนหน้านี่เเป็นกัิจิจบุญประเพณีบุญประธานหลวงเบียงจันไพอยากมากับมาได้เด้อทุกคน ปีนี้ข่าพระเจ้าวูซือบารีใจแห่งเราทุกคนที่ไรมาอีกครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งกับไรมาแล้วแต่ปี2018ปีนี้2014กับไรมาอีกครั้งหนึง่งไรมาขอพรไรมากราบบายประธานรวงเบียงจันอีกครั้งหนึง่งกราขอบใจทุกคนในรายที่หับสมคิด